พยาบาลก็จะแยกเข้าโรงพยาบาล ถ้าคนไหนเป็นเขียวก็จะแยกไปตาม ไอ้เนี่ยตามโรงพยาบาลสนาม ถ้าสมมติว่าในโรงพยาบาลเนี่ยรักษาดีขึ้นสี่ห้าวันแล้วดีขึ้นแล้ว ถ้าหากจะอยู่แค่ให้ครบสิบห้าสิบสี่วันเนี่ย ก็จะครับ
พอที่ศรีสะเกษค่ะก็เข้าระบบมันก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้น
เจ็ด
เปิดดูค่ะ ก็แบบว่าอุ้ยแบบสุดยอดมากเลยครบเลยค่ะครับ
งานเงินอะไร
ใช่ค่ะมีหมดเลยค่ะ
แกก็ช่างจัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจาก จังหวัดที่มี นะครับที่เกิดจากการที่แคมป์คนงานโรงงาน อะไรต่างๆได้ได้หยุดได้ปิดไปนะครับก็ทำให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเดินทางกลับในภาวะปกติ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มีเชื้อมา แต่ตอนนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสนามเราก็คือเปิดดำเนินการแล้วจำนวนสองแห่ง นะครับก็คือที่ในส่วนของอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอ กันทรลักษณ์นะครับซึ่งได้ เปิดระบบแล้วนะครับแล้วก็ได้ ดูแลคนไข้ที่เรียกว่าเป็นเป็นสีเขียวนะฮะคือก็ป่วยในส่วนของเราเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้ทั้งหมดว่าเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะทำให้บริหารง่ายในการที่จะต้อง เตรียมไม่ว่าจะเป็นเตียงในโรงพยาบาลนะครับหรือการจัดโรงพยาบาลสนาม หรือในกรณีของการที่จะทำ hospital เพื่อที่จะถ่ายเทคนที่มีอาการดีขึ้นที่รักษาโรงพยาบาลอาการดีขึ้นแล้วเนี่ย เพื่อที่จะให้เตียงว่างแล้วก็ส่วนที่รักษาดีขึ้นแล้วก็ไปอยู่ hospital